ถวิล เปลี่ยนศรีเลขาธิการสมช.ของไทยเดินทางไปเปิดโต๊ะหารือกับดาโต๊ะมูฮัมหมัดทาจูดีน อับดุลวาฮับ เลขาธิการสมช.มาเลเซียแล้ว โดยเฉพาะการขอความร่วมมือสนับสนุนกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุข จังหวัดชายแดนใต้ ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มอบหมายให้มาประสาน และแจ้งฝ่ายมาเลเซียทราบเกี่ยวกับนโยบายที่กำหนดขึ้นใหม่และข้อมูลที่ถูกนำมารายงานต่อที่ประชุมครม.นัดแรกนั้น ฝ่ายมาเลเซียแสดงความเข้าใจเรื่องบทบาทของผู้อำนวยความสะดวก และการแต่งตั้งหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมยืนยันช่องทางการติดต่อระหว่างรัฐบาลทั้งสองประเทศด้วยช่องทางเดียว คือผ่านสมช.เพื่อป้องกันความสับสน จนกว่ากระบวนการพูดคุยจะเริ่มต้นหรือเสร็จสิ้นและคาดการณ์กันค่ะว่าการเดินทางไปครั้งที่2ของเลขาธิการสมช.ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา น่าจะเกี่ยวข้องกับกำหนดการที่นายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศ จะได้พบปะหารือกันในอนาคตอันใกล้นี้ คำสั่งคสช.ฉบับที่ 96/2557 ลงวันที่ 21 กรกฎาคม 2557 แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือคปต.โดยมีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรว่าที่ผบ.ทบ.เป็นประธานและมีกรรมการร่วมอีก 20 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าส่วนราชการ ระดับปลัดกระทรวง และกำหนดโครงสร้างการทำงานเป็น 7 กลุ่มงาน ภายใต้การรับผิดชอบของ 3 ฝ่าย ฝ่ายแรกกลุ่มงานที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน.รับผิดชอบ คือกลุ่มงานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ฝ่ายที่ 2 กลุ่มงานที่สอบต.หรือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้รับผิดชอบ คือกลุ่มงานอำนวยความยุติธรรมกลุ่มงานสร้างความเข้าใจทั้งในและต่างประเทศ เรื่องสิทธิมนุษยชน กลุ่มงานด้านการศึกษา ศาสนา และศิลปวัฒนธรรม กลุ่มงานพัฒนาตามศักยภาพพื้นที่และคุณภาพชีวิต และฝ่ายที่ 3 สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.คือกลุ่มงานเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐ และการขับเคลื่อนนโยบาย กลุ่มงานแสวงหาทางออกจากความขัดแย้ง และจากบทบาทของแต่ละฝ่ายคปต.เห็นชอบตามที่สมช.เสนอนั่นคือการกำหนดโครงสร้างคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยแบ่งเป็น 4 ฝ่าย คือฝ่ายพูดคุย ด้านกฎหมาย ด้านการเมือง และการสร้างความเชื่อมั่น และการยุติความรุนแรง